รู้ไหมผมได้ทอง5,000มาจากไหน ผมได้มาจากส่วนประกอบ นี่ ที่คุณทำอันนี้เต็มเมื่อไหร่ คุณได้ทอง10,000แต่ผมไปซื้อที่ละ ผมซื้อที่เก็บหุ่น ผมก็เลยเหลือ5,000ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวที่ ตอนนี้ผมก็อยู่ท่าตะเกียบนะครับ แค่นี้แหละ